ฉันจะหลับอยู่แล้ว เปิดเสียง นายไม่ต้องหลับหรอกหรือนายจะได้ฝันดีตลอดแน่ อืมนี่เกมไม่ให้ฉันหลับไงเนี่ย ยอมบอกทีๆเถอะ ว่าสิ่งนี้เอาไว้ทำอะไร เออต้องไปหาอยู่แล้วโอ้ยหาไกลๆแล้วคือทางที่เอามานี่โอ้โหไกลอยู่แล้ว ยิง ยิงมันซะ ปุ้ง โอเค พามันไปหาหมอจะได้ดูสมองมันด้วย รับสอบครับ เออนี่ฉันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวจะต้องบอกมัน เอาเถอะแต่นายอ่ะเธอต้องดูสมองนั้นนะ สมองเหรอ ใช่ และ ฉันจะรู้ละข้อมูลของเองให้หมด <laughs> ยาม คีย์การ์ดได้แล้ว yes เข้าไปประตูสแกนแล้วนี่มือของปลอม และเอาการ์ดมารูด อะไรอ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปดูแล้วเราก่อนนะผมมีศัตรูมาโอเคฉันไปดู มาแล้ว อุ้ยมาแล้วแล้ว โก มึงนายไม่อยู่ไหนมาเอาคุณที่ห่างกันนะรีบช่วยนายก่อน มีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เอาไปสีแดงกว่า สีแดงเดี๋ยวนายอยู่ ขาฉัน ไม่ ขาฉัน ถ้ากัดกันก่อน ฟันก่อน หืมของแค่นี้นี่นะ ก็ขอจุคินน้ำชม จี จี Easy มันรู้คินะนุคลิปตอน โอ้โหเพิ่งดูคลิปตอนนี้นะ